สวัสดีครับ วันนี้ มาดูไผ่เหลืองทอง หรือไผ่สีสุก ดูแล้ว ต้นของเขา โปร่งดีนะครับ ไม่ค่อยรก เวลาแทงหน่อออกมา ก็จะอยู่ไม่ชิด เป็นกอ ทิ้งระยะห่างประมาณฟุต ดูแล้วก็สวยนะครับ ไผ่เหลืองทอง หรือไผ่สีสุก เป็นไผ่ที่บ่งบอกถึง ความมั่งมีเงินทอง ความสุขความเจริญ เขาจึงนิยมนำมาปลูกไว้ ในบริเวณของ บ้านหรือทุ่งนา บ้านสวนของแต่ละคน เพื่อ บ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคล ลำสวยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ดี ตัดแล้วก็ดึงแยกออกไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย แต่หน่อรสชาติไม่ค่อยดีครับขมมาก ไผ่สีสุก